ค่ะพามาชม ผลงาน ที่กล้าไว้ค่ะ นี่นี่ นี่ เม็ดผักบุ้งก็งอกแล้ว ยังไม่สลัดเม็ด
สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel วันนี้จะพาปลูกผักในกะละมังค่ะ ค่ะกะละมังเราก็ซื้อมาแล้วก็มาเจาะรูเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาดินที่ผสมไว้ค่ะ ดินของเรามีอะไรบ้างคะ ที่ผสมกันก็จะมีแกบเก่าค่ะ เราหมักแกบไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาผสมกับ ดินเก่าแล้วก็ดินขุยไผ่แล้วก็ ขี้วัวขี้วัวหมัก ขี้วัวแช่น้ำค่ะ แช่ที่ทำ แหนแดงค่ะ ผสมกันเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาเม็ดผักบุ้งนะคะ มาโรยค่ะ นี้เราจะโรยเม็ดผักบุ้งแล้วก็เม็ดผักชี แล้วก็มีต้นหอมด้วยค่ะ หอมแบ่ง ค่ะ ลงมือเลยค่ะ ค่ะป้าดีขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะป้าดีหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถูกใจฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ค่ะเราโรยโรยเสร็จก็กดกดนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาดินมา โรยกบหน้าค่ะ โรยให้ทั่วบางๆค่ะ ต่อมาค่ะกะละมังนี้เราจะโรย เม็ดผักชีค่ะ เม็ดผักชี ค่ะ โรยไม่หนาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เคยโรยหนาแล้วเขาแน่นกันไป ประมาณนี้ค่ะ ชีที่ เม็ดผักชีที่มาโรยวันนี้นะ แช่น้ำหนึ่งวันแล้วก็ ห่อกระดาษทิชชู่ไว้อีก หนึ่งวันค่ะ รวมเป็นสองวันงากรากยังไม่งอกเลย เดี๋ยวเราก็มาปลูกที่เหลือแล้วค่อยปลูกใหม่รอรากเขาลอกงอกนะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น หอมแบ่งค่ะ ก่อนจะปลูกหอมแบ่งก็ เอาลองลองเอาผักชีใส่กระถางดูนะคะ เผื่อเขาจะได้ต้นใหญ่ๆเนาะ กระถางหนึ่งเสร็จจากนี้เราก็จะ ปลูก ต้นหอมแบ่งค่ะ ค่ะอันนี้เป็นหอมแบ่งนะคะหอมแบ่งเล็ก หอมแบ่งเล็ก อันนี้กลิ่นเขาจะหอมอร่อยกว่าหอม หอมดอกหอมแบ่งมีดอก ที่ บ้านเราเรียกว่าหอมเลย นั้นมันจะกลิ่นไม่ค่อยหอม ใส่พวกลาบพวกอะไรจะไม่อร่อยเท่าตัว หอมนี้ หอมแบ่งเล็ก ค่ะนี่เราก็จะว่างวางไว้เดี๋ยวเราก็จะ เอาปลูกค่ะ นี่ เม็ดผักบุ้งก็งอกแล้วยังไม่สลัดเม็ดเลย นี่ เม็ดผักบุ้งสองกระถางนะคะที่เรากล้าไว้ แล้วก็นั้นเป็นเม็ดผักชี นั้นเป็นต้นหอม แล้วก็ถัดไปก็เป็น เม็ดผักชี เนี่ย เม็ดผักชีมาโรยนี่ด้วย หน่อยหนึ่งขึ้นหมดเลยขึ้นดีมากเลยทำเป็นหย่อมหย่อมไว้ขึ้นเลย อันนี้ดอกไม้ อันนี้ก็ดอกไม้ก็เด็ดเด็ด ต้นมาเสียบ เนี่ยผักชีขึ้น ขึ้นดีค่ะขึ้น